ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับป๊อป เดอะ มูนนะครับในช่องป๊อป เดอะ มูน speed guitar นะครับ วันนี้นะครับ ในช่องของผมจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับการ speed picking เทคนิคการเล่นกีตาร์ฮีโร่แนว neoclassic แนว speed นะครับท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆคนใดที่รักความเร็วรักชื่นชอบในการ speed guitar รักในความเร็วของการเล่นกีตาร์นะครับช่องนี้เป็นช่องของคุณครับ ในสัปดาห์นี้นะครับใน lick นี้นะครับในคลิปนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการเล่น7พยางค์ท่านผู้ชมมาดูนะครับว่า7พยางค์เล่นยังไงนะครับบางคนเล่นกีตาร์มานะครับยังไม่รู้ว่า7พยางค์มีด้วยนะครับ7พยางค์นะครับจังหวะหนึ่งก็เหมือนคล้ายๆ6พยางค์ครับก็มี7ตัว1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วก็คำว่าจังหวะนะครับจะต้องมีจังหวะตกจังหวะยกนะครับจังหวะตกจังหวะยกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7นะครับไม่ใช่1 2 3 4 5 6 7ไม่ใช่นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับต้องมีทั้งตกและยกถึงจะเป็น1จังหวะนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ speed picking พระเบ็ด2ชั้น7พยางค์นะครับ7พยางค์เป็นลูกที่มือกีตาร์สายปั่นนะครับจำเป็นจะต้องเรียนรู้ต้องฝึกนะครับ พวก วง Dream Theater นะครับไม่ว่าจะเป็นแองกลาไม่ว่าจะเป็น อิงเวไม่ว่าจะเป็นจอห์นเพลูซี่หรือจะเป็นคนที่เก่งนะครับส่วนมาก7พยางค์เขาจะมีบ่อยในเพลงนะครับเทคนิคนี้จะไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับมาดูเลยครับ7พยางค์เล่นยังไง ดูนะครับ ดูโน้ตตามนะครับ เริ่มที่สาย6นะครับ สาย6ช่อง3นะครับ สาย6ช่อง5สาย6ช่อง7สาย5ช่อง3สาย5ช่อง5สาย5ช่อง7แล้วก็สุดท้ายจบที่สาย5ช่อง5นะครับแล้วก็จะได้โน้ตซอนลาทีโดเลมีเล ซอนลาทีโดเลมีเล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  คราวนี้เวลาดีด7พยางค์นะครับจังหวะหนึ่งมี7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7นับพยางค์ด้วย1 2 3 4 5 6 7นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเอาวิชาคณิตศาสตร์ มาใช้ในการนับพยางค์นับสัดส่วนด้วยนะครับเราจะได้เปรียบจุดนี้มากนะครับ ใครที่เก่งคณิตศาสตร์นะครับนับเลขเป๊ะนะฮะเวลาเล่นสัดส่วน speed คุณจะนับสัดส่วนเป๊ะนะครับเอาเลขมาใช้ด้วยนะครับ2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7นับไม่ครบนะครับคราวนี้ผมจะเล่นเป็นกับ metronome ให้ดูนะครับเอาความเร็ว80นะครับช้าๆ นะครับ อันนี้ความเร็ว 80 ก็ยังถือว่าเร็วอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะลองลด tempo ลงอีกนะครับ นะครับ สักความเร็วสัก 60 นะครับเพื่อที่น้องๆคนใหม่พี่ๆคนใหม่ที่จะฝึกด้วยกันนะครับเราจะไปด้วยกันนะครับ7พยางค์พร้อม 1 2 3 4นะครับ ลองไปฝึกดูนะครับก็ในคลิปนี้ก็จะสอน7พยางค์ง่ายๆนะครับลองไปเล่นช้าๆนะครับดูแท็บตามดูโน้ตตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องทุกคนก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับที่ผมจะได้มีแรง ผลิตคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมป๊อป เดอะ มูนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ